เราเนี่ยอาศัยอยู่ที่ภาคใต้ของฝรั่งเศส เครื่องบินที่เราจะนั่งเนี่ยจากกรุงเทพมันไปลงที่ปารีส แล้วจากปารีสอ่ะเราจะต้องนั่งรถไฟความเร็วสูงลงไปที่ภาคใต้ของฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นเราน่ะจะมาถึงปารีสเจ็ดโมง แล้วรถไฟที่เราต้องไปต่อน่ะมันออกแปดโมงครึ่ง ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงที่ดิฉันน่ะลืมคิดไปว่าขาเข้าปารีสนักท่องเที่ยวเยอะมาก ไฮซอไฮโซ ผู้อพยพ ผู้ลี้ภัย
มาถึงท่าอากาศยาน Paris Charles de Gaulle แล้วค่ะ
พอเขาเปิดประตูเครื่องบินปั๊บ กูรีบ excuse me excuse me คือขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอแทรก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 ลากกระเป๋าไปตัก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 ผัวเผลออยู่ไหนกูไม่รู้กูไม่สน เออ พอลงจากเครื่องปุ๊บ วิ่งปรูดผ่านตมปั๊บ ไปเอากระเป๋าใบใหญ่ แล้วฉันกับกับรถเข็นกระเป๋าอ่ะก็โอ้โหซอกแซกซอกแซกซอกแซก คือผู้คนมันเยอะแยะอะสภาพของดิฉันเหมือนแรงงานเข็นผักในตลาดอ่ะ ขอทางหน่อยพี่ ขอทางหน่อยหลบหน่อย ระหว่างที่ฉันอะอยู่ที่บันไดเลื่อนอะฉันก็เห็นรถไฟน่ะ ประตูปิดอย่างเงี้ยฟึบ แล้วก็ไปเลย
สุดท้ายยังเป็นฉัน ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
เสียใจอะอยากร้องไห้ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราทำเต็มที่เราไม่ได้เอ้อระเหยลอยชาย แต่ว่ามันมันได้แค่เนี้ยมัน
ปากบอกไหวน้ำตาไหลถึงตีน คติประจำใจสอนหญิงวันนี้ จงไปรอรถไฟ เพราะรถไฟไม่รอเรา เมื่อเราได้พลาดรถไฟไปแล้ว เราก็ไปที่ออฟฟิศที่ขายตั๋วรถไฟค่ะ เราก็คิดว่าเอ้ยฉันจะนั่งเที่ยวเดียวกันกับมิเชลเนี่ยแหละ รอบ สิบโมง อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ซึ่งเป็นวันหยุดราชการของทางฝรั่งเศส วัน รบชนะสงครามโลกครั้งที่สองหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอีอีประเทศเนี้ยแม่งชนะบ่อยเหลือเกิน เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นวันหยุด long weekend ศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นยังไม่พอนะจ๊ะหนู รถไฟแม่งซ่อมบำรุง สมมุติว่ารถไฟที่ลงไปภาคใต้มีอยู่ สิบ ขบวน แม่งเสียไป สาม ขบวน เพราะฉะนั้นมันก็จะถ่ายโอนอีลูกค้า สาม ขบวนเนี้ยไปอยู่ในอีเจ็ดขบวนนี้ มันก็แน่นขึ้นไปอีก พอไปดูปรากฏว่ารถไฟเต็มจ้า ก็ไปเช็คตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินก็เต็มค่ะ เหลือวิธีเดียวที่จะลงโอโอปักใต้บ้านเฮา นั่นก็คือการเดินเท้า <laughs> ขับรถอ่ะ สิบสอง ชั่วโมง ขาสั้นๆ เตี้ยๆ อย่างเงี้ย เดินเท้าจะใช้เวลากี่เดือน ตั๋ววันศุกร์เต็ม เสาร์อาทิตย์เต็ม มีอีกทีนึงว่างคือวันจันทร์ ก็คือผู้คนกลับมาทำงาน กูถึงจะได้กลับบ้านของกู ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในปารีสต่อไปนะคะ ไหนจะค่าโรงแรมอย่างต่ำเลยนะ ก็คือละ สองพันห้าร้อย บาท ไหนจะค่ากินอีก สาม มื้อ ฉันว่ามันก็เป็นหมื่นบาทอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะขึ้นรถไฟรอบเดียวกันกับสามี โดยที่เราไม่มีตั๋วค่ะ คือเราคิดอย่างนี้นะ ถ้าเราขึ้นรถไฟไปเนี่ย สมมุติว่าเราโดนปรับ เราจะต้องเสียค่าปรับประมาณ สองถึงสามร้อย ยูโร ตีเป็นเงินไทยคือ หนึ่งหมื่น บาท แต่อี หนึ่งหมื่น บาทเนี้ยสามารถผ่อนจ่ายได้ สาม เดือน แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตอยู่ที่ปารีส เราก็จะเสียเงินประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนี่แหละ แต่ต้องจ่ายทีเดียวนะจ๊ะ ค่าโรงแรมผ่อนจ่ายไม่ได้ ค่าอาหารไปร้านอาหารบอกพี่มื้อเนี้ยหนูขอผ่อนจ่ายได้ไหมคะ สมมติจะไปกินแมคโดนัลล์บอกว่า เออ มื้อนี้ขอแบ่งจ่ายได้ไหมคะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะเอาตังค์มาจ่ายค่าเฟรนช์ฟรายนะคะ มันก็ไม่ได้ใช่ไหม ชีวิตติดหรูคุณหนูติดหนี้ นายทองดีก็บอกว่า เฮ้ย เธอสามารถไปขอ refund จากการบินไทยได้นะ เพราะว่าที่เธอต้องขึ้นรถไฟไม่ทันเนี่ย เป็นเพราะการบินไทยอ่ะ delay สามสิบ นาที เหมือนตอนนั้นที่พวกเราอ่ะขึ้น British Airways อะค่ะ แล้วเครื่องบิน delay ทาง British Airways ก็เสนอว่าเขาจะจ่ายค่าโรงแรม และให้เงินค่าอาหารในระหว่างที่รอขึ้นเครื่องถัดไปค่ะ ซึ่งอันนั้นน่ะเขาจ่ายให้เดี๋ยวนั้นเลย แต่ทีนี้เนี่ยกับทางการบินไทยอ่ะ ถ้าเราไปขอ refund เราไม่รู้ว่าจะ refund ได้ไหม แล้วถ้าได้เราต้องรอนานแค่ไหน ถึงแม้ว่าตอนนี้ผลประกอบการของการบินไทยจะดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ถือกับว่าเป็นสภาพคล่องแบบมีกำไรอะไรขนาดนั้น ก็ยังถือว่าขาดทุนอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจค่ะ แผน A คือขึ้นรถไฟเลย ถ้าถูกเจ้าหน้าที่จับปรับก็จ่าย และถ้าเกิดว่าโดนจับอะยังไงยังไงเจ้าหน้าที่ก็ไม่ถีบกูลงข้างทางโยนทิ้งที่สวนองุ่นหรอกใช่ไหมเขาก็ต้องให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางของเราอะเพราะฉะนั้นเราก็ตัดสินใจขึ้นรถไฟรอบเดียวกันกับนายทองดีโดยไม่มีตั๋ว ซึ่งคุณขาบอกเลยปาฏิหาริย์มีจริง ปกตินะเวลาที่เราจะขึ้นรถไฟเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตั๋วเขาจะสแกน คิว อาร์ code ตืดอ่ะของคุณชานชาลาที่สองไปทางนี้อ่ะแต่ปรากฏว่าวันนั้นน่ะไม่มีเจ้าหน้าที่จ้า
Vía seis. Manténganse alejados del borde del andén, por favor.
สงสัยเจ้าหน้าที่แม่งหยุดทำงานแบบ holiday เหมือนกัน <laughs> long weekend อ่ะเออ ทีนี้พอเราเข้าไปถึงในรถไฟละอุ๊ยที่ว่างเพียบเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเป็นรถไฟระยะทางยาวค่ะ ปารีสเมืองหลวงเนี่ยมันอยู่ภาคเหนือ เรานะแต่ก่อนเคยคิดมาว่าเมืองหลวงของทุกประเทศจะต้องอยู่ภาคกลาง ไม่จริง ปารีสอยู่ภาคเหนือ ซึ่งอีรถไฟสายเนี้ยแม่งก็จอดหลาย ๆ จังหวัดจนกว่าจะไปถึงภาคใต้ เพราะฉะนั้นที่เราขึ้นมาจากปารีสอ่ะที่มันยังมีที่นั่งอยู่อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปจอดอีกจังหวัดนึงแล้วก็รับผู้โดยสารขึ้นมา แล้วก็มีผู้โดยสารลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ ฉันก็เนียนๆเว้ยไปนั่งข้างผู้ชายเอเชีย มีผู้ชายเอเชียท่านหนึ่ง ฉันก็สวมบทบาทให้เขาเป็นผัวฉันไปเลย ทีนี้ด่านที่สองของเราคือจะมีพนักงานที่อยู่ในรถไฟเนี่ยมาตรวจตั๋ว ระบบคล้ายๆรถเมล์ไหมแบบมีในตรวจขึ้นมาเออมาตรวจตั๋วอีกรอบหนึ่งอะไม่รู้เขาเอาเล็บจิกเหมือนในตรวจรถเมล์บ้านเราหรือเปล่านะ เจ้าหน้าที่เขาก็เดินผ่านเขาก็ยังไม่ได้ตรวจตั๋ว เหมือนเขาเดินเดินตรวจเช็คความเรียบร้อยเช็คกระโปรงกระเป๋าแบบวางเข้าที่เข้าทางหรือเปล่ารถเข็นเด็กอะไรวางเข้าที่เข้าทางไหมคุณเคยไหมเวลาคุณไปห้าง แล้วคุณไม่ได้ซื้ออะไร แล้วคุณเดินออกจากห้างผ่านรปภทั้งที่คุณอ่ะไม่ได้ขโมยอะไรทั้งสิ้นอ่ะแต่มันรู้สึกแบบอกสั่นขวัญแขวนอ่ะเดินเดินดีๆเนียนๆอย่ามีพิรุธอย่ามีพิรุธกูกูกูไม่ได้ซื้ออะไรแต่กูก็ไม่ได้ขโมยอะไรค่อยๆเดินออกมาเงียบๆอย่าสบตารปภอย่าสบตารปภความรู้สึกแบบนั้นคูณสิบ นั่นคือดิฉันที่อยู่ในรถไฟแล้วก็นั่งเรื่อยๆจากปารีสแล้วก็ลงไปจังหวัดถัดมาปรากฏพอจังหวัดถัดมาปั๊บมีผู้โดยสารใหม่ขึ้นมาและผู้โดยสารใหม่คนเนี้ยเขาก็แบบดูตั๋วเขาแบบ มายืนมายืนข้างฉันแบบ ฉันนั่งผิดที่หรือเปล่าเอ๊ะแบบแต่อันนี้มันเป็นคนเอเชียมันควรจะเป็นผัวเมียกันเอ๊ะ มันใช่หรือเปล่าวะแบบ <laughs> จนกูรู้สึกผิดแบบว่าเออเนี่ยนี่แหละที่ของคุณใช่ใช่นี่นี่ที่ของคุณเอง <laughs> กูกูก็ไม่ได้เป็นเมียมัน เจ้าที่มาแล้วแล้วผีเล่ร่อนอย่างดิฉันจะไปอยู่ไหนล่ะเราก็เดินไปที่หน้าห้องน้ำตรงหน้าห้องน้ำอะค่ะมันจะมีเก้าอี้นั่งแบบพับๆอะสำหรับคนที่นั่งรอเข้าห้องน้ำเราก็ไปอยู่ตรงนั้นปรากฏว่า พื้นที่ตรงนั้นน่ะ มีแต่คนที่ดูรูปลักษณ์ภายนอกนะ คนไร้บ้านตัวก็เหม็นมากเลยนะต่างด้าวแอฟริกันอพยพ บางคนคือท่าทางแบบ คือเต็มสูบอะเมาแออยู่ใส่ฮู้ดคลุมหัวอย่างเงี้ยแล้วก็นอนอยู่ตรงเก้าอี้พับอะนี่หรือผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกันกับฉันนี่ก็ต่างด้าวไม่มีตั๋วเหมือนกันจ้ะ จากการวิเคราะห์ประเมินผลแล้วเนี่ยถ้าในตรวจมาเนี่ยแม่งกวาดล้างทั้งกงอะ จากนั้นพอรถไฟมันไปลงจังหวัดต่อมาต่างด้าวพวกเนี้ยก็ลงกันไปหมดเหลือกูอยู่คนเดียว คิดได้ว่าอ๋อ คนที่เขาขึ้นรถไฟแบบไม่มีตั๋วมาเนี่ยส่วนมากเขาจะไประยะสั้นคือเหมือนจังหวัดสองจังหวัดก็ลงแต่ไม่มีใครอ่ะยิงยาวเหมือนที่ฉันจากเหนือลงสู่ใต้นั่งไปนะทุกนาทีไม่มีความสุขเลยคืออีกนิดนึงกูก็เป็นบ้าไปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้บุ้งถ้าเธอจะมานั่งอยู่อย่างนี้เธอจะฟุ้งซ่านเราก็เลยเอาคอมพิวเตอร์มาแล้วก็นั่งตัดคลิปไปทีนี้ในตรวจมาจ้าพอเขาเห็นดิฉันงุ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 นเขาก็มองแล้วเขาก็เดินผ่านไปเลยเขาไม่ขอดูตั๋วเขาก็คงคิดว่าแบบเอ้ยอีนี่คงมานั่งยืดแข้งยืดขาทำงานอยู่หน้าห้องน้ำคงไม่ได้หยิบตั๋วมาด้วยเพราะว่ามีแต่คอมพิวเตอร์มาอะไรประมาณนี้หรืออีกอย่างหนึ่งอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือว่าภาพลักษณ์ของคนเอเชียในยุโรปเนี่ยค่อนข้างดีเพราะเขาจะมองว่าคนเอเชียเป็นคนมีเงินแล้วคนเอเชียส่วนมากจะไม่ได้มาในฐานะแบบลักลอบเข้าเมืองจะลักลอบยังไงอะไม่ได้ชายแดนติดกันชายแดนประเทศไทยไม่ได้ติดกับชายแดนฝรั่งเศสเนาะเพราะฉะนั้นพอเจ้าหน้าที่เขาเห็นอ่ะเขาก็ปล่อยผ่านฉันเว้ยเราก็นั่งต่อไปเรื่อยๆผ่านไปสองชั่วโมงเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงจะถึงบ้านละซึ่งมานั่งเก้าอี้พับตรงประตูอ่ะทุกๆสามสิบนาทีรถไฟมันก็จะจอดแวะทุกจังหวัดแต่ละจังหวัดมันก็จะมีคนหอบหิ้วกระเป๋าเดินทางรถเข็นเด็กเข้ามาแล้วฉันนั่งอยู่ตรงประตูมันก็เกะกะใช่ไหมหรือนั่งอยู่หน้าห้องน้ำคนก็จะเข้ามาถามว่าแบบคุณต่อหรือเปล่าคุณจะเข้าห้องน้ำหรือเปล่าพอเวลาผ่านไปผ่านไปส้วมแม่งก็เหม็นเน่า แล้วในระหว่างที่รถไฟมันเปลี่ยนลงสถานีแต่ละสถานีเนี่ย ก็จะมีคน homeless ไร้บ้านติดยาขอทาน คนเล่ร่อนเนี่ยก็คือขึ้นผลัดเปลี่ยนเวียนวนเข้ามา ฉันก็นั่งไม่เป็นสุข เพราะฉะนั้นก็คิดในใจว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด พวกเจ้าหน้าที่เนี่ยนะ พอเขาตรวจตัวเช็คอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะ เขาก็จะไปนั่งก๊งกาแฟกันอยู่ อันนี้มันเป็นรถไฟแบบพรีเมียม เป็น ที เจ วี ของบริษัท เอส เอ็น ซี เอฟ มันจะมีเป็นเลาจ์ที่ขายอาหาร ไวน์ เบียร์ กาแฟ ฉันก็เอาคอมฉันอะไปนั่งตรงนั้นเลยจ้ะ ซื้อกาแฟมากินด้วยสวยๆนี่ กาแฟโง่ๆแก้วละสามยูโร หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แก้วแค่เนี้ย คาเฟ่อย่างแจ่ม กาแฟอย่างจืด นั่งไปนั่งมาเจ้าหน้าที่ก็มาคุยด้วยจ้า คุณมาจากที่ไหน มาจากประเทศอะไร โอ้ มาจากไทยแลนด์เหรอ โอ้ย ผมเคยไปประเทศไทยมาก่อน เชียงใหม่ ภูเก็ต เกาะสมุย เกาะลันตา สวยมากเลยเนี่ย อยากกลับไปอีก นู่นนี่นั่น เออ กูก็คุยเนียนๆว่าหนึ่งว่าเป็นผู้โดยสารท่านหนึ่ง แต่ถ้าณตอนนั้นแบบเขาขอตัวตั๋ว ก็ ก็ยื่นมือให้จับแต่โดยดี <laughs> ไม่มีข้อแม้แต่อย่างใด ในที่สุดพวกเราก็หอบกายหยาบมาถึงภาคใต้ของฝรั่งเศสค่ะที่เมืองมองเปลิเย่ เรื่องราวยังไม่จบ เนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยมากับโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจกระเป๋าเจ็ดแปดใบ จินตนาการไม่ออกว่าจะลากกระเป๋ากลับบ้านกันยังไง พวกเราจะนั่งแท็กซี่กลับบ้านกัน อีแท็กซี่เนี่ยนะก็จะต้องเป็นแท็กซี่แบบใหญ่เหมือน Fortuner หนู เออไม่ใช่รถเก๋งทั่วไป เราก็เลยบอกสามีว่าเธอเธอรออยู่ตรงนี้นะ ตรงชานชาลาเนี่ย เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปตรงลานจอดแท็กซี่ จะไปหาแท็กซี่คันใหญ่ นายทองดีก็รอ เราก็เดินออกจากชานชาลาขึ้นมาปั๊บ ซึ่งเราจะต้องขึ้นลิฟต์ไปที่ลานจอดแท็กซี่ค่ะ เพราะสถานีนี้การออกแบบคล้ายๆกับบขสเลยค่ะ คือมันจะมีสะพานที่จอดรถเทียบท่ากับที่สถานีรถไฟ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
แล้วก็ไปถึงตรงร้านแท็กซี่ ปรากฏว่ามีแต่แท็กซี่คันเล็กค่ะ คันปกติ เราก็เลยถามโชเฟอร์ว่า เฮ้ย มีรถใหญ่ไหม โชเฟอร์ก็บอกว่า ถ้ารถใหญ่น่ะ คุณต้องไปติดต่อที่ออฟฟิศของแท็กซี่ แล้วออฟฟิศแท็กซี่เนี่ยจะวอไปหาแท็กซี่ที่มีรถคันใหญ่ แล้วเขาก็จะขับรถมารับเราที่สถานีรถไฟ เราก็อ่ะโอเค กูก็เดินไปที่ออฟฟิศของแท็กซี่นะคะ แล้วก็ไปคุยกับเขา ซึ่งเขาก็บอกว่ามีกระเป๋ากี่ใบ เขาให้โควต้าได้คนละสี่ใบ ใบที่ห้ามาเนี่ยเขาจะชาร์จสองยูโร ก็คือแปดสิบบาท ก็โอเค พวกเรามีกระเป๋าไม่เกินโควต้า ก็นัดกับแท็กซี่ว่าโอเคนะ อีกสักประมาณสิบนาที เดี๋ยว เดี๋ยวฉันน่ะลงไปเอากระเป๋ากับสามีของฉันที่ชานชาลาแล้ว คุณมารอตรงนี้นะ หน้าประตูสถานีรถไฟ เดี๋ยวพวกเรามา ปรากฏว่าพอเราจะลงไปหาสามีเนี่ย ลิฟต์ที่จะลงมันปิด เราก็เอ้า เป็นอะไรวะ ตะกี้ฉันยังขึ้นลิฟต์มาได้เลย เอาไม่เป็นไร กูไปบันไดเลื่อนก็ได้ พอไปบันไดเลื่อน ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วน่ะ เขามายืนดักอยู่ เขาก็อ้าวขอตั๋วหน่อยค่ะ เราก็แบบตั๋วอะไร อันนี้เป็นรถไฟที่จะไปปารีส เออ ก็คือเหมือนเหมือนรถไฟขากลับอะจากภาคใต้ไปปารีส ขอดูตั๋วหน่อยค่ะ เราก็เล่าสถานการณ์ให้เขาฟังว่า พวกเราน่ะมาจากปารีสนะ แล้วสามีฉันน่ะมากับโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจกระเป๋าเจ็ดแปดใบอยู่ข้างล่าง ฉันน่ะจะต้องลงไปรับสามีเพื่อกระเป๋าขึ้นมา ซึ่งไอ้เจ้าหน้าที่แบบเนี้ยมันควรจะมีที่ปารีสแต่แม่งไม่มี โคตรดวงเลย สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปเป็นเพื่อนคุณนะ ไปหาสามีเป็นเพื่อนคุณ แต่จริงๆไม่ใช่เป็นเพื่อนหรอก คือจะไปดูว่ากูพูดจริงหรือเปล่า จะไปดูว่าจริง ๆ แล้วแบบกูกูสร้างสถานการณ์แล้วพอรถไฟออกก็กระโดดขึ้นรถไฟแล้วก็ไปปารีสหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เออ ก็ลงมาเขาก็เห็นสามีของเราจริง ๆ สภาพนายทองดีตอนนั้น ยืนรอทำหน้าแบบ
โหยหาความรักความเมตตา
นั่นแหละก็พากันขึ้นมาขึ้นแท็กซี่กลับบ้านนะคะ ระยะทางเนี่ยจากสถานีรถไฟไปบ้านเนี่ย สี่ กิโลเมตร ค่าแท็กซี่ ยี่สิบ ยูโร ตีเป็นเงินไทย แปดร้อย บาท ตกกิโลเมตรละ สองร้อย บาทอะเออ แต่ก็คุ้มเพราะว่าคนขับแท็กซี่เขาก็น่ารักค่ะ เขาก็ช่วยยกกระเป๋า เพราะปกติแล้วแท็กซี่ฝรั่งเศสไม่ค่อยช่วยยก เขาอาจจะมองว่าไม่ใช่หน้าที่เขาก็ได้ ประมาณว่าหน้าที่กูคือขับรถ I'm a chauffeur I'm a driver ฉันไม่ใช่คนถือกระเป๋า ก็เข้าใจ แต่คนนี้เขาช่วยถือกระเป๋า แล้วพอขึ้นมาเขาถามอุ้ยกระเป๋าเยอะแยะไปไหนมากันครับ บอกอ๋อไปเมืองไทยมา โชเฟอร์ก็เล่ายาวเลย อุ้ยผมชอบมากเลย ผมไปเมืองไทย
Jours à Chiang Mai.
Ouais.
On est redescendu en avion jusqu'à Krabi.
Ouais.
Krabi, après on est resté dans le, dans le, dans le sud, quoi. Koh Lanta, on a tout visité.
Avec des amis ou votre ami?
Non, que, que ma femme, euh, ouais, à l'époque.
Ah oui.
ผมนะกินข้าวเหนียวมะม่วงทุกวัน
Mango, mango sticky rice, c'est ça.
Ah oui, oui. Ah oui.
อืม
Mon
มะม่วงข้าวเหนียว
Maman.
มะม่วง
On appelait, ils appelaient ça mango sticky rice, c'est ça?
Mm. Oui, c'est ça, ouais.
Ouais.
Yes.
Ça, je m'étais régalé.
Ouais, ouais, c'est ça.
Ah, j'en mangeais tous les jours.
Ah, c'est une tuerie, ça. <laughs>
Ah, tous les jours, à chaque repas, en dessert, tout le temps. Prendre que des, euh, soit que des tuk-tuk, ou des vélos, ou le vélo, ou le scooter.
Hmm.
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงตอนใต้ของฝรั่งเศสได้อย่างหัวฟุดหัวฟู และแล้วเราก็มาถึงบ้านของเราจนได้นะจ๊ะ อ่ะ ยังไม่หมดนะจ๊ะ ประตูยันกระเป๋าไว้หนึ่ง
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ คิดถึงสองเหมียวมาก ธิดากับยิ่งศรี หลายคนสงสัยว่าพวกเราไม่อยู่กันเนี่ย ใครดูแลเด็กๆ นั่นก็คือเราฝากคนข้างบ้านนะคะ ก็คือจ้างเขาให้มาให้อาหารแมว เก็บขี้แมว มาถึงเนี่ยเด็กๆก็วิ่งหนีสะบั้น
ยิ่งสี โอ้ย
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
ธิดาค่ะ คิดถึงหนูจังเลยลูก คนแปลกหน้าที่เคยรู้จัก แต่ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันมีของมาง้อ นี่ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพและของเล่นจากร้าน Jumbo Pet Shop อยู่ที่ถนนโพแก้ว แถวบางกะปิกรุงเทพค่ะ หรือ ไลน์ แอท Jumbo Pet Shop เข้าไปช้อปปิ้งเลือกชมได้เลยนะคะ ร้านนี้นะคะ ร้านใหญ่โตมีอาหารหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารแมวหมานกกระต่าย สัตว์เลี้ยงต่างๆ มีของเล่น ถาดน้ำแมว ถาดข้าวแมว อุปกรณ์อ c เซสซอรี่ต่างๆ ของสัตว์เลี้ยงค่ะ
นี่สิธิดา มาธิดาอย่าบังกล้องสิลูก โอ้โห หนูยืนแบบนี้มามีทำคอนเทนต์ไม่ได้เลย เออ หลบไปหน่อย นี่ จัดของขวัญของเล่นและขนมต่างๆมาให้เด็กๆนะคะ นี่ ดู โอ้ยหนูใจเย็นๆลูกเอาไหนดีอ่ะ นี่นี่มีขนมกรอบแกรบกุ๊บกิ๊บด้วย ดูสิ นี่ ราคาย่อมเยานะคะ ดู ยังไม่ทันได้เปิดซองแมวก็รุมแล้วนะคะ เอาอะไรดี อันนี้เป็นไก่ กับน้ำมันมะพร้าว โอ้โห อุ้ยหนูหนูหนูใจเย็นๆลูกใจเย็นๆธิดา เฮ้ย หมดแล้ว <laughs> กินเร็วมาก ใจเย็นๆธิดา ธิดาซวบเอาซวบซวบซวบ ยิ่งสีนางกินแบบผู้ดี ค่อยๆเลียและเลียดและเลียดนะคะ ธิดาคือแบบ โอ้ยตายแล้วหมดแล้ว ถ้ายกจานเทกอกใส่ปากได้นางคงทำ
อยากสระผมมาก หัวยังขนาดนี้ จะขนาดไหน ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันจนถึงวันที่เรามาถึงบ้านในที่สุดค่ะ ลุ้นตาแตก <laughs> วันนี้ผักบุ้งขอตัวไปสระผมและก็ล้าง เนื้อล้างตัวกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ธิดา แบ่งให้ยิ่งสีเล่นบ้าง หนูหนูเกาอย่างนี้อยู่คนเดียวเกาะเป็นสฟิงค์อย่างเงี้ย ไม่แบ่งยิ่งสีเลยเลยเหรอ?